ไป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 
กูขอไม่ตายคนเดียวได้ไหมจำทางกลับบ้านไม่ได้
ไป
เฮ้ย
ซ้ายไอ้ตันใช่ไหมงั้นไปขวาไอ้ต้นสายไปดิ
ตันตันตัน
สายไปเฮ้ยตกใจแล้วตัวเหี้ยนั่นน่ะ
อุ้ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ใครใคร
ใครใครอยู่ขวาเนี่ยรอหน่อยเฮ้ยเราลงล่างดีกว่าลงล่างดีกว่าไปลงล่างดีกว่า
ได้น็อตได้น็อตแล้วได้น็อตแล้ว
ลงล่างลงล่างดีกว่าเพื่อนขวามีคนไปแล้ว
เฮ้ย
ตกใจ อีสัตว์อย่าตดมันน่ากลัว
บอกใคร
วาร์ปใครอ่ะมันวาร์ปล่าสุดอ่ะ
เงียบหมดเลย
ไอ้ต้นปะ
สัตว์
มึงกดไปเหอะไอ้ที่มันโหดอ่ะ
ล่าสุดกูล่าสุด
ให้มันเจอศพแล้วมันก็จะรู้
กลับเข้ายาม
หมดเลยหมดเลย
ปิดยานด้วย
รวยอยู่รวยอยู่
ไอ้เหี้ย น่ากลัวชิบหายไอ้สัตว์
ไหนดูดิ
กูจะกดชิปวิ่งกูไปโดนอะไรคุณ control ไอ้สัตว์
เอาเลยดูดิ
โอ้โหคนแรกมาเป็นศพเลยสัตว์
กูปะ
โอ้
มันแบกศพยังไงอะกดอะไรแบกศพอะ
โอ้โหโซดู
กดดีกดดีกดดี
โซลูเตอร์
เอาไปของกูเองเอาไปไอ้ฟัน
อ๋อมันมัน warp กลับเป็นคนเลยเหรอ
ต่างกันเลยนะ
เหี้ย
ใครเปิด
ประตูเออประตูมันมีเปอร์เซ็นต์นะมันจะเปิดเอง มาแล้วมาแล้ว
เหี้ย เหี้ยแต่ละคน ไอ้สัตว์
เหลืออีกคนวะ
เหี้ยโคตรน่าไอ้เหี้ย
เหลืออีกเหลืออีกคนเดียว
น่าจะได้
เอ้ยเหลืออีกสองคนสองคน
เหลืออีกสองคนเหลือกูด้วย อย่ามา
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ยพี่
แหวนหลอนหลอนหลอน เลือดแม่งเต็ม teleport อ่ะกูบอกเลย
โอ้โหซบเกลือน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมือมือมือ
ยามองคนไทย
ใครบกมืออะ
โอเค เฮ้ย
ไปเถอะ
ประตูทำไมน่ากลัว
ไปเถอะไปเถอะไอ้เหี้ยกูไหวแล้วไปเถอะ ไปเถอะ
โอ้
ไหวแล้วไอ้เหี้ย
เย่เหลือเราคนเดียวกู
แต่ห้าบาทไอ้สัตว์
ลาก่อน
เฮ้ยยี่สิบบาทเนาะเฮ้ยห้ายี่สิบห้าบาทเนาะ ถือว่า profit ดีอยู่
เย็ดเย็ด
โอเคถือช่วยกันถือของไปห้ามขายวอกกี้ทอกกี้กับ flashlight นะ เราจะให้เด็กใหม่เป็นคนกด
ใช่เด็กใหม่คนนั้นก็คือต้น
ยังยังยัง
ต้นมึงเห็น ring bell ด้านขวาปะมึง สามที
เออมึงยืนรอด้วยนะ
ด้านขวา
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาส่งกดรัวๆ กดยิงใกล้ๆยิงใกล้ๆยิงใกล้
เฮ้ย
โคตรชัวร์เลย
ไม่ไปเก็บของเลยไอ้เหี้ย
ๆได้ศพเพื่อนเอามาขาย
ตบจะได้ได้ไงน่ะโดนมึงสวบเข้าไปแล้วนะ
ไอ้พวกนายหี
เทเลบอทอยู่ เฮ้ยเหี้ยวิญญาณเลยสัตว์
เฮ้ย เฮฟเฮฟตัวเฮียอะไรอ่ะ
ไม่อย่าอย่าถืออย่าถือของในมืออย่าถือของในมืออย่าถือของในมือ
อย่านะอย่านะกูสวดมนต์นะ
เปลี่ยน
ตรงนี้ตามตรงนี้ตามตรงนี้ตามตรงนี้
ตันตันทางนี้ตันทางนี้ตันแล้ว
อ้า
ถือของอย่าถือของในมืออย่าถือของในมืออย่าถือของอย่าถือของในมือ
กูออกมาแล้ว ไม่รู้ไอ้ไอ้ต้นรอดยืนเต้นกับกูอยู่ข้างหน้า ตอนนี้ยามาโรไอ้ต้นปลอดภัยแล้วอีกสองคนไม่ทราบสถานการณ์เลย
กูเดินตรงมาเรื่อยๆติดตันตัน
เฮ้ยออกขวาออกขวา
อะไรวะเนี่ยช่วยด้วยเอ้ย ไอ้แมนไอ้แมนตันไอ้แมน
ออกมาแม่งทางอย่างงงเลย
พี่กูหลงอ่ะ
ไอ้แมน ไอ้แมน
ออกกันดีกว่าตอนนี้ของน่าจะครบแล้ว กำลังกำลังออกแล้วกูออกกันแล้ว
เราได้แค่นี้เหรอก่อนแรก
มันมีแค่นี้ แค่นี้
ช่างแม่งมึงดูกล้องไอ้ฟันดิคนอื่นออกมาแล้วมึงดูกล้องไอ้ฟันดิว่ามันยังขยับอยู่ไหม
มึงมาดูนี่มึงมาดูนี่ ไอ้ฟันลาทาผี หาทางออกไม่เจอชัวร์
แดงๆนี่คือมอน
มึงเข้าไปรับฟันได้ไหม ใช่ใช่มึงเข้าไปรับฟันได้ไหมสักคนหนึ่งอะ มันวิ่งหนี
น่าสงสาร
ไม่มันมีของเว้ยเนี่ยมึงเห็นห้องปะ
โอ้ท่านสมาชิกท่านสมาชิกคนที่เพิ่งออกไป ของเรา ติดภารกิจ ระดับชาติ เมียโทเมียตามงอนด้วย ต้องกลับแล้วเพื่อน
อะไรอ่ะ ใครถือพวกมีใคร ติดติดกูติด
อย่าพักกู
ได้ของครบแล้วเนี่ย หกสิบแปดบาท
ข้างบนนี่ขึ้นไปยัง
เอ้ยแล้วใครอยู่ข้างล่างอ่ะอุ้ย
อุ้ย
กูตายแน่
วายวายวาย ฮัลโหล อ้า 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 มาตามกู วาย
อ้าว
หนีอะไรมา
เอาของไปเก็บดิ
ไอ้หมดเลย
โดนแดง
ไอ้เหี้ยไม่รู้ว่าทางตันไอ้เหี้ย
มันมีรังผึ้งอยู่ข้างยานอะตรงทางขวาเอ๊ะ ซ้ายดิที่เราออกมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโถโถ
โดนแดง
จะถึงยานเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมาจากไหนอะ
ถึงยานเลยสัตว์
มันมาจากไหนเนี่ยไม่กี่โมง
เลยฟันออก
ไปแล้ว
ไอ้สัตว์ไม่กี่โมงเองมันมาจากไหนวะ
เฮ้ยมีตัวเหี้ยนี่นะมีระวังบนหัวนะ
กุญแจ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 
เอ้ย
เฮ้ย
ใครไปเปิดประตู
เฮ้ย
ว้าย
ตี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 กูตีกูติดมุมตี ตี
กูเดินช้ามากกูเดินช้ามากมันหิวได้ปะ นั่นไงนั่นน่ะ
พ่อ นั่นไงข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยใครมีพั่ว รั้วด้วย
ไม่บวกเลย
ไม่มีรั้วไม่เอา
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูให้แสงเดี๋ยวกูให้แสง
กูมีพวกแต่ไม่มีรั้วไปทางอื่นดีกว่า ไปทาง
ไม่มีทางอื่นแล้ว
ไม่มีละแมนนี้อ่า
ดูเลยนะ
เดี๋ยวกูให้แสง
เดินเดินเงียบดิเดินเงียบดิไปซ้ายเดินเงียบไปซ้ายดิย่อย่อไปซ้ายย่อไปซ้าย
เฮ้ย
เสียงเสียงขวา ไม่น่าไปเลยเว้ย
อุ้ยหี
ประตู
โทษทีเพื่อน
เดินตรงไปเดินตรงไป
ต้องไปเลี้ยวซ้ายเอ้ยขวาขวาขวา
มันทางมันห้องห้องมันเชื่อมกันห้องมันเชื่อมกัน
เฮ้ยมึงกดสแกนตลอดอะไรที่จะเปิดเจอนะ
แมงมุมอยู่ซ้ายถ้าไม่ผิด โอ้ยไม่ใช่อยู่ขวา
ซ้ายนี้ซ้ายนี้ซ้ายนี้ไปขวาเดินไปขวาเดินไปขวาเดินมาขวา
เอ้ย
เดินมาขวาเงียบๆไปฉายข้างหน้า
ตกใจ
มันต้องฆ่าสตันกันไม่ใช่เหรอ
อยู่ด้านบนครับเอ้ยเดี๋ยวด้านหน้าไม่รู้จำไม่ได้เอ้ยด้านบนอยู่ด้านบน
ว้าย
โอ้ยเหี้ย เกือบตายสัส
แม่มึง <laughs> ไอ้เฮียยิงได้ด้วยสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแค่ไปแค่ ไม่ไปละไปเช็คป้อมปืนดีกว่า
ไม่มันไปแล้วมองสี่วิมองสี่วิมองสี่วิ
มึงฟังกูนะฟังกูนะ นั่นแหละทำแบบไอ้ต้นต้น
คือ
วิ่งไปวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยพี่
วิ่งไป
เอ้า ใครวิ่งล่วงวะ
ใครโดดลงไป
กับตันไปแล้ว
นิยมแดงทราบแล้วเปลี่ยน
เกตไปทราบแล้ว
<laughs>
เจอคนชอบแยกอีกคนนึงได้สัตว์ไอ้เหี้ยยามาลุกเนี่ย
โอ้ย
แยกแล้วไอ้เหี้ย
สำรวจให้อ่ะ
โอ้ติดติด
เออสำรวจเสียเต็มกันสีแล้วสัตว์
เฮ้ยกูลงกูลง
อะไร
ลงครับเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ย
ว้า ไอ้เหี้ยนั่นมาไอ้นั่นมา
สปริงของสปริง
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย โอ้พ่อมึงอะไรที่ตุน
ไอ้เหี้ย
คือตัวอะไรอ่ะ
เจริญพรล่ะข้างล่างมีไฟเอ็กซิสหรือเปล่า
คือตัวอะไรอ่ะ คือตัวอะไรอ่ะ
ต้องมองต้องมองตลอดเวลาต้องมองตลอดเวลาต้องมองตลอด
มานี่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 ปิดประตูไว้อยู่ผมไม่ต้องกลัว
ข้างล่างไม่มีของครับ
ต้องกลัวแล้วต้องกลัวแล้ว
เอ้ยข้างล่างข้างล่างไม่มีอะไร
ฮะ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 
เฮ้ยข้างมีแมงมุมข้างมีแมงมุม
ไม่มีใครมีพวก
มีทางเดียวแล้วสินะเพื่อนมีทางเดียวแล้วแต่เราต้องมองมันอ่ะ
กูเอาน็อต
โอ
ไปได้
ตบ
เคไป
ไปได้ไปได้สู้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 ได้
มันได้ปะ
กูมองมองหนึ่งคน
เฮ้ยใครจะมองใครจะมองใครจะมอง
มอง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 เองมองเอง
งั้นกูไปงั้นกูไป
เธอขาวเธอสวยฉันจึงได้มอง
ไป
มองให้หน่อยมองให้หน่อยมองหลังมันให้หน่อย
มอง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 อยู่มองอยู่มองอยู่
มองอยู่มองอยู่มองอยู่มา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 
ว้าย
อาจารย์
ว้าย
กูติด
ตัวอะไรเอา
อ้าวใครตกใครตก
กูติด
<laughs> ใครปิด
ห่วยเอ้ย
โคตรตี
<laughs>
โอ้ด่านที่ของเยอะแบบนี้เลย
ไอ้เหี้ยเรากูมีพวก
ไอ้เหี้ยไอ้
ไอตัวที่ไอตัวปากใหญ่ไอตัวปากใหญ่ ไอตัวหนอนปากใหญ่อ่ะที่มันพ่นควันอ่ะชื่ออะไรนะ
ไอแพ้ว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 นั่นน่ะ
ตัวไม่ใช่ตัว
smoking smoking
ตัวนั้นมันกลัวเราวะตัวนั้นมันกลัวเราวะ
ตัวนั้นกลัวตัวนั้นกลัว
ล็อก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 
โอเคโอเคไม่ได้ไม่ได้กลับกราบกราบกราบ
เป็ดอาบน้ำใน
โอ้ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยเห
กราบ
คลอง
รอ
กราบแกอาบน้ำในคลอง เฮ้ยเฮ้ยทางนู้นทางไปต่อเพื่อ
ตอก็จ่องแลมอง
เพื่อทางนู้นไม่ทางไปต่อไม่ได้ไปเลย
ใครกระซิบวะ
สัตว์อย่าพูดอย่างนี้คนลุก กลัวกลัว
อุ้ย
ฮัลโหล
เอ้าใครโดดลงไปอ่ะ
โง่อีก
ใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยพริก
อับราฮัมมีเด็ก
อันนี้ไม่รู้จะพูดคำไหน
อับราฮัมมีบุตรเจ็ดคน
ยกเว้นจากคำว่าโง่เลย เฮ้ยได้ยินเสียงฉายทางที่เรามาหน่อยดิฉายไฟทางที่เรามาหน่อย
อ้า
ไอ้สัส
ไม่แม่นนะ
อ้าว แมนมาวิ่งมาวิ่งมา มาทางนี้ทางนี้แมนแมนอยู่ว้า
ซ้าย
งูหางกระดิ่งเป็นตะคุ่มคอง
โอ้ย ตาตาตัน กูว่าเรา
โอ้โห งูหางกระแดง
ฉาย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 มองมันมองมัน
ว่ายอ้าว
เอาเปิดประตูอีก
ไปขวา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 
คนตี กับระเบิดปะกับระเบิดปะ
เฮ้ย
อุ้ยหนอน
เอออะไรเต็มเลยน่ะตรงนั้นตัวอะไรอ่ะ
กลับกลับทางเดิมไปเจอแมงมุมไหมกลับทางเดิมไปเจอแมงมุมไหมว่าเราควรออกว่ะ
ไม่มันไม่ได้มีแค่แมงมุมมันมีไอ้อ้วนนั่นอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นกลัวคนไอ้นั่นกลัวคน
อ๋อมันกลัวคน
แมงมุมอ่ะเดี๋ยวกู
ตานตานตาน
มึง มึง
อะไรอะไร
กลับไม่ได้ มึงเตรียมวิ่งนะเตรียมวิ่งนะฟังกู
วิ่งไหนอะไอ้เหี้ยม
มึงมาฉายไอ้มึงมึงวิ่งไปขวาเดี๋ยวกูตีใยแมงมุมแล้วกูจะวิ่งหนีก่อนโอเคปะ
ขวาไหนวะ
ไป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 
โอ้โห เอ้า แล้วใครเปิดอะตัน
ไอ้เหี้ย
เข้ามาได้ไงเปิดประตูได้ด้วยเหรอ
ใช้ดิใช้ดิ เราจะไปแล้ว เราต้องเอาอย่างที่นี่โอ้โห กะไม่ให้กูออกเลย โอ้ มึง มันอยู่ขวามันอยู่ขวานี่เลยอะ
มีมีตัวมีตัวมีตัวเดียว
มันอยู่ขวามือนี่เลยอะเห็นขาปะ
เหมือนจะมีเหมือนจะมีทรายด้วยเหรอเพื่อน
น่าเห็นขาน่ะ
เพื่อน มันต้องไปทางไหนนะเสียซ้ายใช่ไหม
ใครใคร อ้าว
โอ้ยชิบหายแม่แม่นนพิษ
ไม่โดนไม่โดนกูรอดวิ่งหนีออกมาเลยได้ปะ
โดดโดด
อ้า
สลามมึงสลามอยู่บนนี้ก่อน เฮ้ย
เอาตัวยีนอุ้ย
อย่าแย่งอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันอย่าแย่ง
โอ้โห กี่ตัวน่ะ
ตัว ตัวอะไรเต็มไปหมดเลยน่ะ
มึงแล้วเมื่อกี้ข้างล่างมีหัวสปริงอีก
ใช่เหรอโอ้โห
เออ
กูกระโดดขึ้นอะไรไม่ได้เลยเมื่อกี้
เออมาถูกที่ป่ะวะ
พ่อมึงไอ้เหี้ย
เอ้ยแล้วอะไรอ่ะ ใครมันโดดพรวดฟาดพรวดฟาด
ลงมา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 
อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ
อ๋อระเบิด
เสียงเหมือนคนเคี้ยวข้าวเกรียบอ่ะนี่นะ
ฮะ
อ๋อระเบิด
มีระเบิดมีระเบิดระวังระเบิด
อ้าว
ใครมันเหยียบวะไอ้
ไอ้ไอ้ต้น
ใคร
ไอ้ต้นเลยไอ้ต้นต้นเลยกูเห็นเต็มตาเลย
โอ้โห นั่นเหลือใคร
สี่คน
เหลือไอ้ฟันคนเดียว
พีค
เหลือไอ้ฟ้าหัวคอร้อง
อ๋อไอ้ฟันกับไอ้พิก
ไม่ดู เออมันจะมีอีก
ไอ้ฟัน
เหี้ย
ฮะ
ออกไปรอข้างนอก ถ้าไม่กลับมาภายในสิบวิไปเลย
โปรเต็กตึงเฉยเลยเหี้ย
หนึ่ง สอง
สอง สาม
กูเดฟัน
สี่ ห้า
หก เจ็ด
เจ็ด
แปด
เก้า
นับแบบตามใจตัวเองสุดๆอ่ะ
สิบ
<laughs> ไม่เท่ากันเลยเหี้ยเฮ้ยสิบพอดี
ถ่วงเวลาให้นิดนึง
เฮ้ยสามเอางี้สามคนไป
เออประตู
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วให้กูถือจริงเหรอ
ขวา สามคนไปขวา
ว่ะ
ไม่นี่มันโอในออกโอในออกโอในออกเป็นเป็นย่อกับยืน
กูไปซ้าย อ่า
เออเป็นเป็น
สามนะสามนะ
มามาวงวงวงกลมวงกลมวงกลม
หนึ่งสองสาม
เอ่อสาม อ้าว
เอาเอาไป
เอาไปเอาไป
อ่ะไอ้ต้นไปคนเดียว
เอ้ย
เอาไปเอาไปเอาไป
หนึ
หนึ
เอาไปห่
่ง
ง
นึ่งสองสาม เมื่อกี้ใครนั่งคนสุดท้าย
เอาพวกมึงสองคนอยู่ก่อนพวกมึงสองคนอยู่ก่อนให้พวกมันสองคนอยู่ก่อน
มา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 โอเคมา
โอเค
อ่า
เดี๋ยวแป๊บนึงสองคนนี้ใครอ่ะ
โอ้ ทีมทีม
กูไม่อยากไปกับทีมเนี้ย
ไอ้สัตว์ โอ้โห
กูไม่เอา
ไม่อยากไปกับทีมนี้อ่ะเออขอเป็นทีมทีมนี้ได้ปะ
อ่ะเอาแล้วไปเอาแล้วไปอ่ะมึงไปซ้ายกูไปขวา
โอเค
ไม่หาอะไรหมดนี่แหละ
นี่เดี๋ยวกูขับรถเดี๋ยวกูขับรถ
ใครเหยียบระเบิด
นอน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 
เฮ้ยเอาไปดิมึงเอาไปดิมึงเอามึงเอาพวกไปเอาพวกไปเอาพวกไปคนนึง
ไม่ไม่เอาเดี๋ยวนี้โดนพันเองตีให้หน่อย เอ้ยไม่ใช่มันตัวพ่นไอ้ยาพ่นยาปะ
อย่าดันอย่าดัน
เนี่ยวะบนหัวปะอ๋อมันเข้าท่อไปแล้ว อุ้ยได้ของ
ประตูนี้ไปไหน
เอ้ย
เอ้ยอ้าว
โอ้
พันพันพัน
ตีมัน
ตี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 
พัน พัวพัว
ตีตีดิเออ
เออเออ
เออเออ
เอ้ยเออ
เออเฮ้ยอะไรมา
เฮ้ยมีมี
เอ้ยมีตัว
มี
มีไอตัวตาขาวตาขาว พวกใครไม่หยิบพวกไป
แต่
เออพัวพัวพัวอยู่พัวก่อนใครกระทิงพัวเลยวะเฮีย
เฮ้ยแมงมุมแมงมุมหลัง
ไหน
แมงมุมหลัง
หลังใครอะ
ไหนอะ หลังมันเลยไอ้เหี้ย
คนลุกคนลุก
ว่าแต่แม่งอยู่ไหนวะ
แมงมุมทางทางทางที่เรามาเว้ย ระวังระวังระวังก่อนระวังก่อน
เฮ้ยขวา
ขวา
เอ๊ะ
ขวา
มือขวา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 มือใครมีพวกตีมาดิ
มาแล้ว
ติดอะไรครับเนี่ย
มามา
เอาดิเอาตั้งใครมีพวก
เอาดิ มากูพัว
ไอ้เหี้ยแต่ว่า แต่แต่ว่าโอ้โหมันดักอ่ะ
ก็ไปไม่ได้ ดัก
กูหาวาวไม่เจอว่ะเพื่อน
นี่กระโดดรอด กระโดดรอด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 กระโดดข้ามรอด
ไปดิไปดิใครไป
อยู่ไหนกันวะ ฮัลโหล
ต้นอยู่ไหน
อยู่ไหนหาไม่เจอ
นี่ซ้ายมือโดดซ้าย
เนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เออเออโดดโดดโดดข้ามมา
โดดโดดวิ่งโดด
เฮ้ย
ต้นรอ
เฮ้ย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 แมงมุมมาแมงมุมมาแล้ว
มามา มึงแบบนี้ตีก็ได้นะล่อมันออกมา
เพื่อนเพื่อนฟังกู
กูมองไม่เห็น
เนี่ยเนี่ยโดดโดดโดดขึ้นอย่างเงี้ยตีได้
มันไอ้ต้นไอ้ต้นตายไอ้ต้นตาย
อีต้นตาย
ฮันยอ
ไม่ไม่มึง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 รู้ป่ะทำไมกูตายมึงรู้ป่ะมึง
ทำไม
กูไม่ได้ตายเพราะตัวของกูตายเพราะพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ยตีกูไอ้สัส
ใช่เหรอ
เออ
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูละหนึ่งไม่ใช่กูละหนึ่ง
ไม่ใช่กูแล้วก็ถึงอ่ะ
ที่คนถือพวกตีกู ไอ้เหี้ย
ไปถือพวกเหมือนกัน
กู กูบอกก่อนเลยมัน ไม่หรือว่าไอ้ต้นมึงตายตอนแมลงหรือเปล่าที่แมลงเกาะ
ไม่ไม่
เออ
หัวมึงอ่ะ
แม่กูไม่ตายกูตายเพราะตอนพวกไอ้กูจะไม่ได้เป็นเสียงโป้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 ง เห็นไหม
ไม่ไม่
คือมันตายแล้ว
มึงฟังมึงฟังกูนะคือกูอยู่หลังมึงใช่ไหมแล้วกูก็ตีป้องข้างหลังปุ๊บมันร่วงใช่ปะกูก็ก้มกูฟาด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 มึงมาโดนเปล่า
ไม่ไอ้ฟาดหนึ่งฟาดกูไม่ได้ฟาดแมลงไอ้
แต่เสียงแรงนะเว้ย
เสียงกู
ไอ้เหี้ย
โอ๊ยปวดท้อง
ชัดแล้วใครคือฆาตกรตัวจริง
กูไม่ผิดกูตีแมลงจริงๆมันเสียงดังสวบสวบสวบอ่ะ
ฆาตกรตัวจริง ดมทายา
ไม่ไม่
มันเสียงดังสวบ
บอกเฮ้ยอันนี้ก็น่าจะ
คือ
สวบสวบอ่ะ
ง่ายปะ อันนี้อันนี้น่าจะง่ายปะ
พวกนี้หนังกูมึงตายตั้งแต่สองทีแรกไอ้เหี้ยแมลงอ่ะ
เวลสี่เอง ไปเพื่อนเพื่อนไปเว้ยไปเว้ย
นี่ไอ้ฟาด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 
ไฟเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
มากูฟาด
เนี่ยเปิดไฟปะวะ
เออ
มึงตีอ่ะนี่ไงเสียงนี่ไงเสียงดังสวบอ่ะ เสียง
พวก
<laughs> เสียงเสียงเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยมามา
เฮ้ยรอข้างในมี
หลัง
ล่างล่างอ๋อ
ของ
หลัง
ไม่ใช่คน
กุญแจนี้กุญแจ
กำแพงหรือเปล่า
นี่หว่า
นั่นไง
เอ้า อย่าถือของ ถือของอย่าถือของ อ้าว เฮ้ยเฮ้ยแมงแมง
โอ้โหไอ้เชี่ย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 ถอยเลยถอยเลย
แมงจิโป่
ตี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 รอรอ
ถอยเลยถอยเลย
เรา
มาตีรอมาตี
เราเราขึ้นไอ้นั่นให้หมดก่อน
ขึ้นขึ้นขบวนให้หมดก่อนขึ้นขบวนให้หมดก่อนอย่าถือของกระโดด เอามือเปล่ากระโดดขึ้น
โอเคใคร
ไอ้
ไอ้กูตึง
เปิดอ่ะ
ขยับขยับไปอีกหน่อยดิขยับไปอีกหน่อย
สี อุ้ยเจมเป็นมุมด้วย อุ้ย เป็นตัวเลยน่ะ
กูเห็นอ่ะ
กินเข้า
มาสี่ซัด
รอดิรอดิ
เนี่ยเอาลังเอาลังเบียร์ทุบหัวมันได้ไหม
กูรอกูรอให้กูรอให้กูรอให้
เฮ้ย ไอ้ไอ้หัก
เฮ้ยยักษ์
เฮ้ย
ของไอ้หักของ
นั่งไว้
อ้าวเขาทำไงอ่ะ อ้าว เขาทำไงอ่ะ
อ้าว
นี่ครับรีบไปประตูใหญ่ครับของเต็มเลย
ว้า
ปัด โอ้ยติดขาติด
มึงมึงมึงต้องจ้องหน้ามันไว้ แต่อย่าจ้องนาน จ้องแล้วมันจะหนีไปมันขี้อาย
และอีกศพหนึ่งอ่ะ
อีกคนมันมัน
มันโดนลากไปแล้ว
ไม่ใช่ทางนี้
มันต้องเลือกอะไรไหน
เนี่ยถ้าถ้าเกิดไฟติดแปลว่านี่อ้อมอ้อมนี่อ้อมนี่
ไปต้องไปทางออกหลัก
อ้อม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 
ขึ้นบนหรือลงล่างวะ
เนี่ยถูกแล้วเนี่ยนี่นี่
นี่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 
นี่ตรงนี้นี่โผล่แล้วโผล่แล้ว
อุ้ยตกใจ
โอ้ยมันตามมันตามมามันตามมา
อ้าวกูโดนอ้าว เห เห
มันค่อยๆเข้า
โดนอะไรอ่ะโดน
โดน
ค่อยๆเข้าไป
หักคอ
หักคอ
หยิบทีละชิ้นแล้วก็ออกมาครับทางดูตรงนั้น
นั่นนั่น
อยู่ใกล้คนแบบนั่นไง
โอ้โห โอ้ดีจัง
กูว่ามีสองศพ กูว่ามีสองศพ
ไอตัวต้นขวาเพื่อน
เฮ้ย ไอแวนยูอยู่ยานแล้ว
กูว่ามีสองศพเหมือนมันวิ่งเข้าไปใกล้ด้วย
นั่น
ตอนต้นอ่ะนั่นไง
กรูดกรูดกรูดวิ่งเราตีแตกเลย
มันไม่รู้ทางกลับยานในแต่ละด้านเลย
เอาทิ้งแล้วไอสัตว์ นั่น
เออ หักคอ
งาม
กราบ
กูกูกูหลง กูหลง
งาม
ไอ้ต้นต้นต้นนะแมนประตูประตู
กูหลงกูหลง
ปิด <laughs> ไปละ
ห่วย
ทางออกมาตรงนั้นมันออกซ้ายนิดเดียวเพื่อนวิ่งไปไกลเลย
กูหลง
กูออกมาทางข้างหน้าแล้วอ่ะโหลังเบียร์อย่างเยอะเลย
เสียงอะไรวะ โอ้โหเด็กแต่เบียร์
เฮ้ยขนขนขนกลับคนนึงขนกลับคนนึง
กลับยังไงก่อนไอ้เหี้ย
กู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 
เที่ยงแล้วขนกลับคนนึง ไปเข้าไปต่อ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคนออกมาก่อน
คำถามกลับกลับยังไง
ไหนอ่ะ
กลับยังไงข้อที่หนึ่ง มึงเก็บของขวัญไปโอเค กลับยังไง
ทำยังไง
อ่ามีรอยเท้าอยู่ เอาหายไปแล้วรอยเท้า ลงทางลาดนี้ แพลว
ฮะ
ไม่ใช่เสียงตัวอะไรเดินเนี่ยเมื่อกี้
เสียงกูวิ่ง
เนี่ย
ว่าใช่แล้วแหละ เรายอมตายไหม
ไม่ตลก มันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้ว
เห็นเห็น อ้าว อ้าว ไปไหนอะ โอเค
แต่ว่าลังลังเบียร์ลังนึงนี่มัน มันพอพอมันพอกันปะพอหมดเลยเหรอ่ะ
ห้าสิบ
ถ้ากัน
เอื้อ
ก็นั่นแหละถ้าเกิดว่าทำไมเราสแกน
กลับมาเพื่อนกลับมากลับมาสองคนนั้นตายแล้วกลับมา
โดดไม่ได้พี่
ไอ้เหี้ยแม่
เอาเอาแล้วปิดประตู
มันจะปิด
ไปเลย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 กูตายกูตายไปเลยไปเลย
ไอ้เหี้ยพันล
มาได้อยู่มาได้กู
พลิก
บิ๊กตายบิ๊กตาย
พลิกอยู่ไหนพลิก
ไปเลย
เดี๋ยว
มึงอย่าพูด
พลิกมาได้พลิกเร็ว
พูดเลย
เฮียไวมากมันไวมากมา
เอา ไปแล้วไป เอา เอา ตายหากันหมด
เอายานขึ้นเอายานขึ้น
ขึ้นยังอันนี้ขึ้นยัง
เอายันขึ้นให้แมนไอ้เหี้ย ส่งให้แมนนั้นโชคดี
มันมันเข้ามาในยานเลย โอ้ my god bro เนี่ย
ไอ้เหี้ยเราปล่อยคนไม่รู้ทางสองคนอ่ะไอ้สัส
อะไรวะเนี่ย
ไปเลยรีวันรีวัน ไม่ไหวเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ไอแมนพูดปิดคลิป
ไอ้นายหี
<laughs>